สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show ครับ Today Show ของผมวันนี้นะในช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง มีคาเฟ่เปิดใหม่น่าสนใจมากอยู่แถว Bangna เลยนะฮะอันนี้ชื่อว่า
ใช่
We Are Young ครับเป็นของคุณตุลภากรเขาจะเป็นแบบเป็นคาเฟ่ brunch and art คือภายในข้างในเนี่ยเขาจะมีศิลปินที่มาเปลี่ยนธีมอยู่เรื่อยๆเลย
มันเหมาะกับความเป็นศิลปินของตุล
ใช่
ครับ
และตุลก็ชอบสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ทำคาเฟ่ซึ่งมาตอบโจทย์จริงๆ
ใช่
ของคนที่แบบว่าไปตรงนั้นแล้วอยากจะมองอะไรแบบ
ครับ
เฮ้ย อันนี้ใช่ เฮ้ย
สวย
อันนี้ใช่
ไป 3 เดือนนี้ไป
อ๋อใช่
ดื่มด่ำบรรยากาศนี้อีก3 เดือนหน้าไม่ใช่แบบนี้แล้ว
ใช่ เพราะว่าทะเลาะกับศิลปินเขาเอาภาพคืน
ไม่ใช่เป็น season
เปลี่ยนธีม
เปลี่ยนเขา
เป็น
เปลี่ย
เปลี่ยนเขาเปลี่ยนนะฮะ
ซี
น
อย่าพลาดเด็ดขาดครับ ถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้จะคุยกับเขาไม่
ไม่
ไม่รู้
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
มาแล้วน้องตุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ออพี่โก๊ะตี๋สวัสดีครับ
The Glass Market Hall
ทำไมคุณรู้ชื่อนี้อ่ะ
อยู่ข้างหลังน่ะ
ก็ว่าตะกี้ถามสรุปเป็นอะไรนะ Market Hall หรือ The Glass Market
ไอ้ The Glass มองไม่เห็นเนี่ยตัว
ตัวเล็กตัวเล็กครับผม
เดี๋ยวผมแนะนำคุณผู้ชมก่อนครับน้องตุลน่ะคือเป็นนักแสดงเหมือนกัน
ครับ
แต่สมัยก่อนตุลเล่าให้เราฟังหน่อยตอนนั้นอยู่ทีวีทันเดอร์ใช่ไหม
ใช่ครับก็ตุนอยู่กับค่ายที่เพียนเดอร์ตั้งแต่สมัยเรียนปี3ที่ถาปัตย์จุฬาตอนเรียนมาเรียนหนังกับพี่มันก็ถ่ายละครไม่เต็มที่ขนาดนั้นครับแต่ว่าพอจบมาก็ทำเป็นนักแสดงเต็มตัวอยู่ประมาณ7ปีแล้วก็
แล้วเกิดอะไรขึ้น
เราก็ตุนก็ตัดสินใจไปเรียนป.โท ตุนไปเรียนที่โคลัมเบียที่นิวยอร์กอเมริกา
โคลัมเบียที่เป็นอุปกรณ์เดินป่าไง
ไม่ใช
เฮ้ยสะกดเหมือนกันเลยสะกดเหมือนกัน
่ ไม่ใช่โคลัมเบียพี่ไปให้ข้อมูลไม่ได้
มหาลัย
ยังไง
โคลัมเบียพิกเจอร์ไง
ใช่ที่แบบเป็น เทพี
ใช่ไม่ได้อะไรเลย
สองคนนี้
ไม่ดีพี่
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
นะครับ
พี่ตุลแล้วไงไปเรียนโคลัมเบีย
เรียนโคลัมเบียครับ
เรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็เรียนสาขา Real Estate Development ก็คือการพัฒนาอสังหาเนี่ยครับ
อ๋องั้นแสดงว่าที่บ้านพื้นฐานมีอันนี้อยู่แล้วเด็ก
คือ ใช่ก็คือทางคุณพ่อทำเกี่ยวกับก่อสร้างแต่คุณแม่ตุนทำอสังหาทำสนามกอล์ฟมาก่อนชื่อสนามกอล์ฟเมืองแก้ว
เดี๋ยวผมเล่าอย่างนี้ก่อนคุณผู้ชมตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเราจะมาคุยกับตุลนะคือร้านข้างหลังเนี่ย VR ยังแต่คุยไปคุยมาตุลแล้วร้านอื่นๆอ๋อพี่อันนี้ส่วนหนึ่งแต่ทั้งหมดเนี่ยของผม
ทั้งหมดนะ
ของที่บ้านเดี๋ยวเรียกว่าของที่บ้านแล้วกัน
อ๋อ
ก็
เรียกว่าของที่บ้าน
อะไร นี่อะไรอันนี้อะไร
ลองดู
เริ่มเลยเดี๋ยวมันไม่ร้อนเริ่มเลยนะฮะ
อ๋อ
มันคืออะไรเมนูอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นอะโวคาโด sourdough toast ครับผมเรา
ซอโดก็จะเป็นตัวขนมปังข้างล่างพี่โกและข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็นอะโวคาโดอยู่ข้างล่างแล้วก็จะมีอะโวคาโดแล้วก็พี่โกต้องเจาะให้ถึงไข่
sourdough ใช่ขนมปัง ครับ ใช่ มีไข่ ใช่อันนี้เป็น
เดี๋ยว
Benedict
ตุลไอ VR ยังนี่มันเป็นร้านอาหารแบบไหน
คือต้องบอกเลยว่าตอนเราทำคอนเซปต์ The Glass ครับเราไม่อยากให้แต่ละร้านมีคู่แข่งกันคือเนื่องจาก unit มันไม่ได้เยอะเราก็เลยอยากให้แต่ละร้านมีร้านเดียวอย่างเช่น
เฮ้ย
มีคาเฟ่ร้านเดียว
เจ๋งว่ะ
มีร้านอิตาเลียนร้านเดียวร้านไทยร้านเดียวอีสานร้านเดียวอะไรเงี้ยเพื่อแฟร์ๆไงเพราะว่าแบบทุกคนที่เชื่อใจมาเปิดกับเราว่าแบบไม่อยากให้เขา
เฮ้ย
คือมาที่นี่คุณไม่มีคู่แข่งแต่คุณสามารถเลือกกินได้
แข่งกัน
มีร้านอาหารแต่ละประเภทอย่างละร้าน
category ละร้าน
ให้เลือก
category ละร้านหมายถึงร้านที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ แล้วพอมีคาเฟ่เริ่มมาติดต่อทำไมเราก็ชอบกาแฟทำไมเราไม่ทำเองไปเลยทั้งๆที่แบบ
นี่ก็เลยเป็นกาแฟ
ใช่ก็เลยเกิดเป็น We Are Young Cafe ขึ้นมาประกอบกับว่าแฟนตุนเนี่ยเขาเป็นนักสะสมของเล่นเขาชอบแบบสะสม art toy ตอนแรกคิดว่าอยากทำที่หนึ่งที่เอาของเล่นหายากมาตั้งแล้วให้แบบคนที่เสพของเล่นเนี่ยชอบเนี่ยกลับมาแล้วรู้สึกได้กินทั้งกาแฟอร่อยๆแล้วก็รู้สึกกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งเห็นของเล่นที่แบบหายากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเกิดเป็นคอนเซ็ปต์ที่ต้องชื่อว่า We Are Young ทำให้เรารู้สึกกลับเป็นเด็ก
ถ้างั้นคำว่า We Are Young นั่นหมายถึงก็รุ่นพี่เด็ถูกป่ะประมาณ
ครับ
50 อยาก
ไม่
กลับไปเป็นแบบ
ทุกวัย
ช่วงที่เราแบบสะสม
ทุกวัย
อันนี้มันเป็นมื้อแบบไหนมันเป็นมื้อ
ก็ของเราเป็น all day brunch ครับ
All day brunch หมายถึงว่าขายทั้งวันนะคุณผู้ชมแต่ว่าจะเป็นมื้ออาหารแบบกินช่วงสายๆก่อนเที่ยง
เดี๋ยวต้องชอบ
เป็น Spam egg and rice ครับตัวนี้ก็เป็นเมนูโปรดตุนเหมือนกัน
สแปมที่มันเป็นแบบ ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยแล้ว
อาจจะสปา
อ๋อได้สปายคนละอัน
อาจจะยังใช่ต้องไปสบาย
พี่โกผมว่าตุนกำลังคิดว่าไอ้พวกนี้มันได้เรื่องเมื่อวะ
ไม่ได้เลย
ได้พี่ผมชอบมาก
ก็คือเป็น brunch แบบนี้ จริง ๆ วันนี้เราต้องถ่ายกลางวันนะคุณผู้ชมแต่ว่าเรามาไม่ทัน
ใช่
เรามาไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแบบเอากันตรงนี้เลยเอาให้เห็นไปเลย
แต่เป็น all day อยู่แล้วเป็นคอนเซปต์ทานได้ทั้งวัน
อันนี้ชื่ออะไรนะ Spam
Spam egg and rice ครับผมเขาเป็นเหมือนเนื้อหมูที่ฮิตกันแถวฮาวายโอกินาวาอย่างเงี้ยครับผม
ตัวฝั่งนี้
ก็คือเป็นหมูกระป๋อง ใช่
หมูกระป๋องจะลงสนามงี้
เขาจะชอบทานกันเป็นเหมือนอาหารเช้าของฝรั่งกับญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับผม
เราชอบ
ส่วนตัว toast เนี่ยเราก็มีทั้งตัวที่เป็นแบบแป้งนุ่มๆกับอันนี้เป็น sourdough ครับผม
ตัวนี้มันเหมือนเป็นสามชั้นกับน้ำผึ้งไหม
ใช่ อันนี้เราเรียก thick bacon เป็นเบคอนแบบหนาครับที่เราไป glaze น้ำผึ้งอีกที
เวลาอาจารย์กินอันนี้นะอาจารย์ต้องหั่นให้เข้าไปถึงตัวขนมปังในคำเดียวนะมีขนมปังมีไข่แล้วก็มีตัวเบคอน
ครับ
มันให้มันได้ทุก layer ในหนึ่งคำอ่ะเพราะว่าอันนี้มันจะวางแผนให้แบบความหวานจากตัวเบคอนอ่ะมันจะออกมาหมดอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์กินแค่นี้พอที่เหลือเดี๋ยวหนูห่อกลับ
อ๋อ
ประมวลอยู่ ทีนี้ตัว art toy เนี่ยอาจจะยังไม่เกิดแต่ว่าปรากฏว่าเราพยายามหาศิลปินที่กำลังมาอย่างเงี้ยครับผมให้เขามา collab กับคาเฟ่เป็นแต่ละ 3 เดือนเราพยายามเปลี่ยนทุก quarter ก็คือแบบทุก 3 เดือนเราก็จะเปลี่ยนคอลเลกชันเปลี่ยนการตกแต่งอย่างเงี้ยครับ
ก็คือตัวอย่าง
ใช่3 เดือนที่แล้วก็ไม่ใช่อันนี้ ใช่
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชัน Pride Month เกี่ยวกับแบบความหลากหลายทางเพศใช่ไหมฮะคอลเลกชันแรกของเราก็จะเป็นเกี่ยวกับน้องหมาอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ ตอนปลายปีก็จะเป็นธีม winter หน่อยอาจจะแบบ
คริสต์มาส
festive ใช่ใช่ครับ
ว่าอันนี้มันก็จะสนุกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันดูสดชื่นนะ
3 เดือนคุณมาทุก3 เดือนได้เพราะว่าบรรยากาศร้านเปลี่ยน
เปลี่ยนไปใช่
เจ๋งว่ะ
สมมติถ่ายรูปไปเนี่ยไม่ซ้ำ
ทีนี้เวลาคุณมาคุณสั่งนี่ละ sourdough เป็นอันนี้เอ้ยอะไรวะ หมูอ่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อ๋อ แล้วนี่คืออะไร
อันนี้ครับก็จะเป็นคลาสสิกเหมือนกันเป็นตัวแพนเค้กเสิร์ฟกับเบคอนกับไข่ตัวเนี้ยก็เหมือนแบบเวลาเราอยากกินแพนเค้กอย่างเดียวแต่แบบมีทั้งแบบรสชาติหวานรสชาติคาวอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ครบรสหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้คือ
อันนี้คือเป็นน้ำผึ้งครับน้ำผึ้งเดี๋ยวพูดถึงกาแฟด้วยนะ
เอ้ยได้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 
กาแฟนิดนึง
เฮ้ยกาแฟนี้หอมนะ คือเอากินแล้ว เพราะอันนี้มันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเป็น drip มาไหม
เป็น drip ใช่ครับ เราเริ่มมี drip แล้วครับผมก็ช่วงแรกเราเปิดเนี่ยเราจะเอาเป็น specialty เข้ามาอย่างเดียวแต่ยังไม่มี drip ซึ่งจริงๆ โชคดีที่partner ตุนอ่ะที่เรียนสถาปัตย์ด้วยกันนะเขาเป็นทำโรงคั่วอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ว
อ๋
เหรอ
ใช่เฮ้ยเขามีเม็ดช่วงนี้มีอะไรมาเจ๋งๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ อ่า
ลองเอามาทำ blend ใหม่ดูอย่างที่บอกว่าเปลี่ยนการตกแต่งทุก3เดือนเรากาแฟเราก็มีใหม่ๆมาทุก3เดือนเหมือนกัน
เจ๋งว่ะ
อย่างเดือนนี้เราเป็นกาแฟลิ้นจี่
อ๋ออันนี้เป็นกาแฟลิ้นจี่หอม หอมเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเล่าก่อนบางคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่า drip คืออะไร drip เนี่ยคือการขับรถที่ให้มันอยู่แบบ understeer
แล้วดึงเบรกมือใช่ไหม
ดึงเบรกมือ
อันนี้จะ
พี่ปักสองที
ได้
จึ๊กจึ๊กแล้วหยุดเลย
สักหน่อย
เดี๋ยวโอ้เอาสัก8 รูเลยเหรอทีเดียวก็ได้
เม็ดที่เราใช้หลักๆเนี่ยเราอยากใช้เม็ดไทยเพื่อสนับสนุนเกษตรกรเราก็จะใช้เม็ดจากแม่สลองที่เชียงรายครับผมอันนี้เป็นตัวคั่วเข้มส่วนคั่วอ่อนเนี่ยเราจะผสมกันระหว่างแม่จันใต้กับฮอนดูรัส
อืม
อ๋อ
เอาอเมริกากลางเข้ามาแต่ว่าถ้าอยากเม็ด specialty กว่านั้นช่วงนี้เรามีเอธิโอเปียเกอิชาเคยได้ยินเกอิชาไหมครับมันชื่อเหมือนชาชื่อเหมือนญี่ปุ่น
อ่า เก ชื่อเหมือนญี่ปุ่น
แต่ว่าจริงๆเป็นแอฟริกันเป็นเอธิโอเปีย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวนะเอธิโอเปียเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยๆในร้านกาแฟค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่อันนี้มันเป็นเอธิโอเปียเกอิชา
เกอิชาใช่ครับ
แต่คือเป็นของ
ของเอธิโอเปียครับ
อ๋อ
เป็นชื่อสายพันธุ์กาแฟครับผม
คนที่เป็นคนชอบแบบเป็นคอกาแฟครับเวลามาผมว่าเราคุยกับเจ้าหน้าที่มันก็จะได้ความรู้ใหม่ๆมันก็จะสดชื่นขึ้นนะ
ครับ
ชีวิตใช้สดชื่นครับเติมความรู้เติมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
อ๋ออันนี้ตัวขายดีเลยครับต้องบอกว่าพอทำ brunch เนี่ยก็จะมีกลุ่มที่แบบฉันแบบเลี่ยนอาหารฝรั่งหน่อยอะไรเงี้ยอยากทานเป็นข้าวเราก็เลยทำ develop ตัวข้าวไก่อบนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวลองไป
ซึ่งเป็นสูต
เดี๋ยวให้กล้องดูก่อน insert เลยนะครับ
รที่ชอบทาน
โดยหน้าตาของเขานะครับจะแบ่งสัดส่วนคือตัวเนื้อสัตว์จะเป็นน่องส่วนน่องสะโพกเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ดูจากผิวเนี่ยคือมีความนุ่มหนักเหมือนกันเพราะว่าข้อมันจะบิดออกเลยนะครับแล้วก็ตัวผักอะครับยังเขียวอยู่นะถือว่าแจ่มเลยอะ
โอ้พี่วิเคราะห์ไก่ได้ละเอียดมาก
อันนี้ข้าวไก่อบไม่ใช่พี่ออสเขาจะเป็นอย่างนี้เวลาเขากินเนี่ยเขารู้
ผมมองอย่างที่เรามีลูกเล็กๆนี้นะครับคืออันเนี้ยตัวไก่อะครับเขาน่าจะซูวีมาแล้วแหละมันนิ่มมากแล้วก็ตุ๋นมานานพอสมควรเลยแล้วก็ซอสทั้งหมดเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเนื้อนี่หมดแล้วแล้วมันนุ่มตั้งแต่หนังลงไปเลยนะครับไม่มีความแข็งของสะโพกอยู่อีกเลยแต่ว่ามันทำให้เราเวลากินเนี่ยแล้วเอาลิ้นบดไปบนผนังเพดานด้านบนอ่ะมันจะละลายและน้ำมันจะไหลลงมาเลยทีนี้พอเราเติมกับข้าวมันก็จะเป็นความหวานที่พอดีเลยครับ
อืม มีทั้งของคาวของหวาน
ใช่ครับมีทั้งของคาวของหวานมองถึงอาหารเช้าอาหารเที่ยงอย่างเงี้ยครับผมแล้วไม่ได้อยากกินแค่อาหารฝรั่งอ่ะเรามีอาหารด้านไทยๆด้วย
ถูกไหม อืม
ตุนแล้วทำยังไงอ่ะมีทั้งร้านนี้แล้วยังมีเนี่ยผมเห็นข้างหลังเนี่ยมันเป็นแบบโหเหมือน
อะไรเงี้ยครับ
market
ใช่
เป็น food market ใหญ่ๆเลยอ่ะ
Market Hall ครับ เราตั้งใจอยากให้เหมือนชาวบางนาได้มีที่ที่ซื้ออาหารได้แบบคุณภาพและเร็วเนื่องจากแต่แถวนี้มีแต่ห้างใช่ไหมแต่ก่อนมันมีแต่ห้างใหญ่ๆที่แบบหาที่จอดรถนาน
เออ
อะไรเหรอพี่ออสนี่คืออะไรอ่ะ
พ่อมัน
ข้อเหรอ
โอ้ยโกกินโหดมาก
บอกแล้ว
กินอย่างนี้เลยอ่ะ
พอวางปุ๊บเราเห็นเลยว่าข้อมันหักออกแสดงว่ามันนุ่มแน่
คือแบบละลายเลยอ่ะ
ได้ไงแล้วพี่ตุลทำคนเดียวหรือทำกับ
ไม่ครับก็ทำกับที่บ้านเลยครับคือโปรเจกต์เนี้ยต้องบอกว่าทุกคนเป็นคนบางนาที่บ้านใช่ไหมเราก็รู้สึกว่า
อ่า
เราไม่อยากเข้าห้างทุกวันเราเหนื่อยเวลาต้องแบบจอดรถกว่าจะถึงร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากให้มี
เออ เออ
stop ที่แบบทุกคนสามารถเข้าถึงอาหารแบบรวดเร็วแล้วก็อยากกินอะไรก็แบบบางทีอยากซื้อกลับไปกินที่บ้านไป
อ๋อ
เออ
ปรุงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เวลาหิวมารีบจอดรถแล้วกินได้กินเลย
ใช่ได้กินเลย
เฮ้ยนี่ดีนะเพราะว่าพอมันเป็นควิกอะกับคนแบบเราอะคนแบบมีครอบครัวหรือ่มันยุ่งยุ่งพอลงมาปุ๊บเราจานเดียวเราจะจบแล้วแหละ
ครับ ใช ครับ ครับ
ถูกป่ะยกเว้นมื้อเย็นถึงจะแบบว่า
อยากนั่งนานๆใช่ครับซึ่งจริงก็มีที่นั่งอยู่หลายโซน
นั่งนานหน่อยก็มีร้านอื่นๆให้ เออ
อยากจะนั่งชิวๆก็ได้
เดี๋ยวถ้า Today Show อยากมา EP หน้าเดี๋ยวแนะนำได้เลย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรคุณมีอะไรคุณมีอะไรคุณตูนคุณว่ามา
<laughs> ไม่ก็เดี๋ยวจะพาชิมเลยแบบ 15ร้านเด็ดอะไรอย่างงี้ได้ไหม
จริงเหรอ
มันจะดีนะ
ฮะ
มันจะดีนะคุณตูน
ได้
แต่วันนี้เราความรู้จักก่อนว่า
ควร
The Glass เนี่ยอยู่ตรง
บางนาตราด
บางนาตราดกม .7
บางนาตราด
ถ้ามันสังเกตยังไงไหมพี่ตูน
ใช่ ก็ใช้ยูเทิร์นเดียวกับเมกะบางนาเลยครับพอยูเทิร์นเสร็จก็เลี้ยวตรงลงมาใช่ตรงกลับมาหน่อยประมาณไม่เกิน5นาทีอยู่ด้านซ้ายมือ
ถึงก่อน แต่ถ้าคุณเลยไปถึงเมืองทองธานีแสดงว่าเลยนะคุณผู้ชม
อันนี้อาจจะ
อันนี้คือเลยนะถ้าไปถึงอิมแพคแล้วแสดงว่าเลย
คนละจังหวัดนะฮะ <laughs> คือบางนาต้องบอกเลยว่าเป็นย่านชานเมืองที่เติบโตผมว่าเร็วที่สุดในทุกวันนี้
เหรอ
แล้วก็ใช่ครับ
ขยายมากเลยอ่ะ
มีหมู่บ้านมีโครงการมีโรงเรียนดีๆอยู่เยอะดังนั้นก็แบบ demand แล้วก็ traffic จะเยอะนิดนึงครับผม
พี่ตูนเวลาเราเลือกร้านเราเลือกยังไง
โชคดีที่ทีม leasing หรือว่าทีมที่แบบดูผู้เช่าอย่างเงี้ยเขาเป็นเชฟมาก่อนเขาก็จะมีการแบบว่าแอบไปชิมหรือว่าไปดู traffic นิดนึงว่าทางร้านมีแบบแฟนของร้านอยู่แล้วไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าจะส่งเสริมกันละกันอะไรเงี้ยครับผมหลายร้านที่เราชวนมาเนี่ยเขาเปิดสาขาในเมืองแต่ว่าเวลาคนสั่ง Grab อะครับเขาต้องส่งมาจากในเมืองชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยเกิด
ไกล
pain point ว่าพอคนได้รับแล้วก็บอกว่ามันไม่อร่อยแล้วมันเย็นมันชืดแล้ว
เอออ่า
ดังนั้นเขาก็อยากต้องการมี outlet ที่อยู่ตรงนี้ซึ่งแบบส่ง Grab ได้เร็วถึงคนบางนาได้แบบว่าภายใน 15ใช่ไม่
สดแล้วใหม่
อ๋อตัวนี้ก็เป็นจุดคลังสินค้าอีกอันหนึ่ง
เกิน 20 นาทีเป็นจุด Grab เลยใช่ครับ
เนี่ยผมว่าน้องเขาต้องมีใจกับผมแน่เลยเนี่ยเขาเดินมาหาผมหลายรอบแล้ว
ทำไม
ทีนี้เลยไม่เข้าทางนี้เลยเห็นป่ะ
<laughs> นี่เป็นสมูทตี้
วางโครงการยังไงต่อพี่ตูน
อ่า
ตอนนี้เรามี3อาคารนะครับก็คือเป็นอาคารด้านหน้าที่เหมือน community mall 2 ชั้นด้านล่างก็จะเป็นร้านอาหารนานาชาติส่วนด้านบน
ครับ
เออ
ก็จะเป็น personal care มีหมดทั้งคลินิกหน้าทำฟันพิลาทิสนะครับร้านทำผมใช่มีทำเล็บอะไรเงี้ยฮะร้าน
เหรอ
เดี๋ยวนะมันก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าแล้วนะ
นวด
เออ
ก็อยากให้เรียกว่า community mall มากกว่าครับเพราะว่าเราอยู่กับ community เนาะเราอยู่กับคนที่แบบหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็มี Jet Fitness 24 ชั่วโมงเป็นอีกอาคารหนึ่งอันนี้เขาก็สำหรับคนรักสุขภาพเลยก็เป็นเจ็ตแรกในสมุทรปราการด้านนี้ก็จะเป็นพระเอกเป็นอาคาร Market Hall
อืม
ที่มีทั้งโซน food court แล้วก็โซนตลาดสดด้วยใครอยากได้ซีฟู้ดเนื้อสัตว์ผักผลไม้อะไรเงี้ยเรา
อืม
อ่า
มีหมดครับผม
ผมเห็นว่ามีเชฟคนหนึ่งมาเปิดอยู่แต่ตอนนี้คุณบอกความลับนี้กับเราได้เลยไหมเพราะว่าเขายังไม่เสร็จนะก็ยังไม่เสร็จนะแต่ว่าอันนี้บอกไว้ก่อนเพื่อใครที่เป็นแฟนเขาเหมือนผมเนี่ยผมชอบดูเขาทำกับข้าว
ครับ บอกได้ฮะ
และผมชอบดูเวลาเขาเล่าเรื่องอาหาร
ครับครับ
และผมชอบดูเวลาเขาทำเรื่อง fine dining ของเขาและผมไม่รู้ว่าผมอยากกินของเขามากหมายถึงว่าอยากกินอาหารเขามากนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าไม่ได้กินที่ไหน
ครับ
พอจะเปิดเผยได้ไหมครับ
เขาคือเจมี่เจมส์เอ้ยเจมี่เจมส์
เฮ้ย เขามาเปิดนี่เลยเหรอ
เขาต้องการมาบางนามากเขาบอกว่ามีคนไปทานแล้วก็ request เยอะหลายๆร้านก็จะมีบอกเดี๋ยวเหมือนกันบอกว่าคนไปทานที่ร้านแต่ว่าอยากให้ไปเปิดบางนาเขาก็เก็บมาแล้วก็แบบเห็นโครงการเราใช่
อ่า ก็เลย พอมาถึง The Glass ก็คือเป็นจุดศูนย์รวมของอาหารแต่หนูชอบนะ
ชอบยังไง
พี่โอ๊ตจำไว้อย่างนะว่าบ้านเราเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยสมมติว่ามีอะไรดีคนมันก็จะเปิดแบบนั้นอะสมมติว่าขายช่วงขายไหนขายกุ้งก็กุ้ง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 แต่มาที่เนี่ยคุณจะได้รับอาหารที่ไม่ซ้ำเลยหลากหลายแบรนด์ไม่ใช่ว่าสมมติข้าวหมูแดงก็หนูกับหมูแดงนี่กับหมูแดงนี่กับหมูแดงข้าวหมูแดงมีเจ้าอร่อยเจ้าเดียว
คือถ้าคนเป็น foodie แบบเรานะผมแนะนำอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยผมกินอย่างละประมาณ4คำแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย4คำมันเสถียรต่อรสชาติลิ้นเราค่อนข้างมากแล้วผมบอกได้เลยว่าอร่อยนะ
ครับขอบคุณ
อร่อยอร่อย
เด็กๆครอบครัวกินได้ค่อนข้างง่ายเลยพอเป็นมื้อ
ครับขอบคุณครับ
brunch ครับมันไม่จำเป็นเช้าคุณกาแฟแล้วก็มาส่งลูกแล้วคุณก็เข้าได้เลยอย่างเงี้ยอันนี้แนะนำกันเล่นๆนะครับแล้วก็อย่างวันหยุดของผู้ปกครองเงี้ยเสาร์อาทิตย์มันคือวันที่เราพาลูกไปเรียนเนี่ย
มาเดินชิวๆได้เลยนะเนี่ยหนูว่าแบบว่าบรรยากาศกลางวันคือมันดีมากต้นไม้เยอะแยะไปหมด
ครับ ขอบคุณครับอ๋อมี concept หนึ่งที่โอติพูดพอดีเลย
อ่ะ
ก็คือต้นไม้ในโครงการเนี่ยมันโตมากับที่ดินประมาณ 5-60 ปีตอนสร้างอาคารเนี่ยเราพยายามเก็บไว้ทุกต้น
วะ
ฮะ
เท่าที่เก็บได้ถ้า
พี่คิดว่าอันนี้คือมาลงอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ผมนึกว่าล้อมมาใหม่
ไม่ใช่ครับ ไม่ครับนี่คือต้นไม้ดั้งเดิมที่เราพยายามสร้างตึกเนี่ยตึกมันจะรูปทรงแปลกๆเพราะมันหลบต้นไม้ใหญ่
อ๋อ โอ้พระเจ้า
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูต้นไทร70
เฮ้ยเจ๋ง
ปีเนี่ยตรงนี้มีอยู่ฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อเขาออกมาพี่กลัวพี่กลัวพี่กลัว
เดินออกมา ตอนนั้นผมก็กลัวนะตอนทำอ่ะผมก็มันหลอนเหมือนกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พี่ตุลวันนี้พี่ตุลยังหนุ่มอยู่เลยแล้วโอ้โหบริหารโครงการขนาดนี้เวลาเหนื่อยๆหรือเครียดๆทำไง
อะไรเนี่ยก็ผมชอบนวดฮะ แล้วไปนวดไทย
เดี๋ยวนะอันนี้ก็เลยจะ
นวด
tie-in ขึ้นร้านนวดให้ผม
<laughs> ครับเนี่ยมีก็ดูพี่ส่งมาขนาดนี้
รู้
วัย30 กว่าแล้วฮะรู้สึกว่าต้องแบบทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบเบรกร่างกายก็ให้เขาคลายเส้นหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
ข้างบนมีนะคุณผู้ชม
มีครับ
ข้างบนมีนะ
อยากให้พี่โก๊ะตี๋กับพี่ออลอง
คือพี่
ถ้ามีเวลา
เดี๋ยวมามี
อ้อเดี๋ยวมาแต่ว่าพี่อ้อนวดอย่างเงี้ยไม่ค่อยถนัด
<laughs> ถนัดอีกอย่าง
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องตุลเป็นอย่างมาก
<laughs> ยัง ยวนก่อนยวนก่อน
เฮ้ยโอ้โหจังหวะเมื่อกี้เสียวมาก
เออ
ครับก็ชื่อ Nature Thai Massage ครับเป็นมี6สาขาแล้ว ครับผมมีที่สยามซอย5ซอย6 สุขุมวิท11สุขุมวิท24สุขุมวิท25แล้วก็ที่บางนา
อ่า
คุณจะไม่กลับมาเล่นละครหรือ
ครับ
มาเป็นพิธี
จริงๆอะอยากกลับมาบ้างเหมือนกันคือผมก็ยังสนุกนะแต่ว่าเอาจริงแบบไม่แบ่งเวลาไม่ไหว ครับแล้วก็คิดว่า
แค่ธุรกิจนี้ก็รู้สึกแบบใช่ไหม
อยากให้มันอยู่ตัวก่อนพี่โกครับแต่ถ้าอยู่ตัวแล้วก็วันหนึ่งถ้ามีบทดีๆแล้วแบบเราเห็นโอกาสเราก็อาจจะอยากกลับมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มาด้วยความคิดถึงเลยตุล
ถ้าชอบบท
หวังว่าเดี๋ยวครั้งหน้าคุณผู้ชมเราจะได้มาหาน้องแล้วก็อยากให้น้องเนี่ยพาแบบนะพี่อ้อร้านไหนอร่อยร้านไหนอร่อยอย่างเงี้ย
ผมอยากกินเจมี่เจมส์ผมอยากกินร้านเจมี่เจมส์
ทะเลใจทะเลใจ
ชื่ออะไรนะทะเล
ทะเลใจฮะ
อันนี้ tie-in เข้าเพลงป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผม เออเนาะเพลง
มีทะเลใจก็มา
ลองดูครับใครอยู่บางนาตราดวันนี้เราพามาดูแล้วยูเทิร์นตรงเมกะบางนา
กม.7
กม.7
กม.7เลยมาหน่อยอยู่ซ้ายมือเลยผมว่าที่จอดรถสะดวกด้วยแล้วก็อาหารการกินค่อนข้างครบนะครับแล้วก็ห้องน้ำห้องท่าสะอาดดีใจกับคนบางนาและอยากให้มาใช้ชีวิตในวันหยุดแบบนี้แล้วก็ทุกๆวันในวันธรรมดาวันนี้ขอบคุณตุลมากครับขอบคุณที่สละเวลาให้เราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ มากครับคุณพี่ออสคุณโกติ
โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
แต่พี่ไปดูต้นกัน